นะครับสิมาเว้าเรื่องประเด็นดราม่านะครับของ น้องนกพงศกรนะครับแล้วก็น้องยูกินะครับ เพิ่นก็มีการ โพสต์นะครับข้อความซึ่ง ก็เหลืออกเหลือใจแทนเพิ่นอยู่ดอกครับเนาะเพิ่นก็แสดงเนาะครับ บทบาทการแสดงของเพิ่นแต่ละครั้งมันก็บ่คือกันเนาะครับ มันเป็นด้านหน้าเวที ต้องเข้าใจนะครับว่าการแสดงถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ บางอย่างการติดตามมันสิสมบทบาทบ่ครับ ต้องให้คนที่แฟนคลับนะครับต้องเข้าใจบ่ต้องมาประเด็นดราม่า ที่ว่าเกินเลยหรือบ่เกินเลยนะครับ นั่นคือบทบาทการแสดงนะครับ คุณนกพงศกรนะครับเพิ่นก็ ออกมา ปกป้องน้องยูกินะครับก็ถือว่า เพิ่นเป็นสุภาพบุรุษนะครับเนาะเพิ่นนี่แหละความเป็นผู้นำ บ่ว่าสิอายุน้อยอายุหลายนะครับความเป็นผู้นำเป็นได้เสมอครับเป็นได้ทุกคนนะครับเนาะ เพิ่นก็บอกนะครับเพิ่นว่า มันยากที่สิอธิบายนะครับให้คนน่ะ ที่บ่ฮู้จักเพิ่นนะครับเข้าใจ ได้ทุกคนนะครับ ถ้าบ่สัมผัสจริงๆเนี่ยครับหรือบ่ว่าการอ่านข่าวนะครับเพิ่นบอกว่าต้องอ่านให้ละเอียดนะครับ อ่านแล้วนะครับมันต้องมาวิเคราะห์นะครับเนาะ ค่อยมาแสดงความคิดเห็น ว่ามันเหมาะสมบ่พะนะครับเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้น้องนะครับให้อีหลาน้องยูกิเฮานะครับ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ ตัวเพิ่นเองนะครับแม้นสิถูกด่าปานใหญ่นะครับเนาะเพิ่นก็ คนน่ะบ่ฮู้จักเพิ่น เขาด่าก็ด่าไปนะครับ ความทุกข์ที่เกิดนี่ครับบ่แม่นอยู่ที่เพิ่นนะครับ เพิ่นน่ะฮู้จักน้องดีครับแล้วก็ฮู้จักตัวเจ้าของดีแล้วก็พี่น้องแฟนๆครับเนาะครับก็ฮู้จักเพิ่นดีนะครับ เพิ่นน่ะแสดงหมอลำนะครับน้องยูกินี่ก็ถือว่าอายุน้อยนะครับแต่ว่า มากความสามารถนะครับ ถือว่าเป็นนางเอกแนวหน้าของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับเนาะนางเอกหมอลำน้องยูกินะครับเนาะ เพิ่นอายุน้อย เพิ่นยังไปได้อีกไกลนะครับเนาะแต่ว่ามาเกิดกระแสดราม่าจังซี่นะครับเพิ่นก็ แนวอายุยังบ่ทันหลายเนาะครับเพิ่นก็สิรู้สึก เครียดอยู่เด้ครับสำหรับข่าวจังซี่แล้ว บ่ว่าอาชีพนักแสดงครับหมอลำ มาแล้วนะครับคุณนกพงศกรเนี่ยเพิ่นบอกว่าในฐานะเพิ่นเนี่ยครับเป็นหัวหน้า เป็นผู้กำกับการแสดงบทบาทเป็นผู้คิดบท เพิ่นนะครับชมเชยน้องทำหน้าที่ได้เต็มที่หน้าที่ดีที่สุดแล้วครับ แต่ว่าคนน่ะบางคนมันสิมองว่าเกินเลย หรือบ่ถูกอกถูกใจนะครับเนาะของไผหลายๆคนก็ตามเพิ่นบอกว่าเพิ่นขอน้อมรับ เพิ่นสิปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ ทุกการแสดงนะครับอยู่บนเวที บ่ว่าสิเจตนาใดแอบแฝงครับ ทุกคนนะการแสดงนะครับ ก็อยากให้ผู้รับชมรับฟังนะครับได้เห็นรอยยิ้มอยากเห็นความสุขของแฟนๆผู้เข้ามาชมนะครับเนาะ สมมุติว่าบทที่ ให้ฮักกันก็คือว่าล่ะครับยืนห่างกันอยู่ คนละข้างเวที มันก็บ่เหมาะสมนะครับเนาะ การที่เขาไปกอดหอมบางอย่างมันเป็นบทบาทการแสดงนะครับ เฮ็ดให้คนเฮานี่ บอกว่าน้องอายุน้อย มันเกินเลยไป นี่แหละครับบทบาทเนาะบ่ฮู้ว่า แม่นคนโตแล้วแสดงได้ขนาดไหนนะครับ แต่หลังเวทีนะครับ น้องก็คือเด็กน้อยอายุสิบห้าปีนี่เองครับ ที่ยังต้องการเนี่ยมีผู้ใหญ่ดูแล คอยบอกคอยสอนอย่างใกล้ชิดครับ บางคอมเมนต์นะครับมันกระทบจิตใจ ของน้องนะครับบ่แม่นว่า น้องบ่คิดเด้ น้องก็อ่านข้อความนะครับ มันบ่แม่นว่า น้องเขาบ่อ่านนะครับน้องเขาก็ ใส่ใจในแฟนคลับเด้อครับบาง อย่างเพิ่นตอบได้เพิ่นก็ตอบนะครับเนาะ ตอนนี้นะครับน้องก็ ถือว่าเป็นประเด็นที่ดราม่ากระทบจิตใจน้องมากพอสมควรนะครับเนาะ แล้วก็ จนน้องก็บอกว่าบ่ฮู้สิผ่านไปได้จั่งใดนะครับเกิดหลายเรื่องหลายราว ครั้งก่อนก็มีนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็มาอีกอีกรอบนึงนะครับ คุณนกพงศกรนะครับเพิ่นบอกว่าสุดท้ายนี้เพิ่นสิมองว่าการแสดงของเพิ่นน่ะ คือความผิด เพิ่นบ่ให้ไปโทษน้องนะครับ หรือคุณพ่อคุณแม่ของน้องครับอย่าไปด่าเพิ่น ผมเป็นหัวหน้าวง และเป็นผู้กำกับเรื่องล่ำครับ และการแสดงทุกอย่างนี่ขอน้อมรับเพียงผู้เดียวนะครับเพิ่นบอกว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจ นี่แหละครับคอมเมนต์บางคอมเมนต์คำพูดบางคำพูดนะครับ มันเสียดแทงจิตใจ บ่ว่าแต่ นักแสดงเองนะครับแม้แต่ผู้ฟังบางคนเนี่ยผู้ไปคอมเมนต์นี่บางอย่าง มันก็รับบ่ได้นะครับเนาะน้องนี่ก็อายุยังน้อย ยังไปได้อีกไกลนะครับเนาะแทนที่สิให้กำลังใจกันนะครับบ่ต้องไป ว่าแสดงบทบาทเกินเลยหรือบ่เกินเลยหรอกครับ ก็เข้าใจอยู่ครับบ่แม่นว่าบ่เข้าใจเด้ ซึ่งบทบาทมันได้มาจังซั่นก็ต้องเฮ็ดไปตามบทบาทเนาะครับเนาะเฮาต้อง เข้าใจหัวอกนักแสดงนำ ถึงเฮาสิเป็นแฟนคลับก็จริงครับบ่แม่นว่าบ่เป็นแฟนคลับเด้ครับแฟนคลับนะครับได้ มาคอมเมนต์นี่ก็ถือว่าติดตาม ติดตามน้องครับกับอาจสิเป็นห่วงเนาะครับแต่ว่า บางอย่างเฮาไว้ไปในโลกโซเชียลนี่ครับ มันก็มีทั้งผลบวกผลลบเนาะครับเนาะ คนเบิ่งมันก็บ่แม่นน้อยๆเด้อครับคนติดตาม ในเพจเกี่ยวกับ แวดวงหมอลำเฮานี่ครับมันก็หลายเนาะครับเนาะ และตอนนี้นะครับก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจน้องมากมายนะครับเนาะ แล้วก็มีกลุ่มที่เซฟน้องนะครับนก พงศกรและน้องยูกินะครับเพิ่นก็บอกว่า บ่สมควรนะครับที่สิมีใครถูกด่านะครับเพียงแค่การแสดงบทครูพระนาง บ่กี่นาทีต่อคืนนะครับบนเวที เวทีนี่เขาใส่ทำมาหากิน บ่ควรสิมีไผนะครับถูกทำร้ายจิตใจ และโดนรุมประณามอย่างสนุกปากนะครับ เพราะว่า คนมองต่าง ศิลปินทุกคนนะครับมีความรู้สึก เพราะเขาคือคนคือมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเขาและครอบครัวนะครับ น้องแกก็เป็นหมอลำเป็นศิลปิน มีหน้าที่ทำให้ เอฟ ซี มีความสุขครับ พอน้องนะครับทำหน้าที่ของตัวเอง ได้ดีแล้วครับบนเวที ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ เพิ่นบอกว่าคนเฮานะครับมีต้นทุนชีวิตบ่คือกันนะครับกลัวน้องนะครับสิมาฮอดมื้อนี้นะครับโอ้ย เพิ่นจะว่าผ่านนี่หยังมาเนาะครับเพื่อสิให้ มีคุณภาพนะครับชีวิตครอบครัว พ่อแม่กินอยู่อย่างสบายนะครับเนาะเพิ่นก็บ่แม่นคนร่ำคนรวยเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ เป็นราชินีหมอลำนะครับในอนาคตนี่เพิ่นอาจสิเป็นเลยล่ะครับ ถึงว่าวันนี้นะครับ บางอย่างการ คอมเมนต์หรือการเฮ็ดข่าวนะครับของบ่ว่ายูทูบเบอร์หรือว่าเพจอิหยังก็ตามนะครับเนาะเฮาควรสิเฮ็ดใน มุมมองที่ดีนะครับเนาะ มีคนก็ตั้งคำถามว่าเด็กอายุแค่นี้ ควรสิเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่ เออนี่แหละครับการแสดงแบบนี้การกอดการหอมสมควรบ่โอ้นี่เนาะครับเนาะ มันก็ นี่แหละครับบทบาทการแสดงเนาะแม่นสิอายุน้อยอายุหลายแต่ว่าเพิ่นถือว่าเป็นเป็นนางเอกไหมครับ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ เมื่อบทบาท ได้เป็น ตัวหลักไหมครับเฮาต้องเข้าใจในส่วนนี้นำเนาะ แต่ว่า สำหรับผมเองบ่ได้โจมตีหรือว่าหยังนะครับบ่ได้ว่า แต่ว่าการนำเสนอข่าวในสิ่งที่ดีนะครับก็ มองสองแง่สองมุมนะครับเนาะของคนที่คอมเมนต์หรือว่าหยังก็ตามนะครับก็เพิ่นก็ติดตามน้องเพิ่นก็ ก็อาจสิเป็นห่วงเนาะครับเนาะ เพราะว่าคุณนกพงศกรเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วอ่านะครับเพิ่นก็ นี่แหละครับการมองแต่ละอย่างมันบ่คือกันเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ ต้องเข้าใจนะครับนี่แหละครับบทบาทการแสดง ก็ให้แฟนคลับเนี่ยยังคงรัก และติดตามเชียร์นะครับน้องต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนนะครับในแวดวงหมอลำของเฮาครับ